มีใครรู้จักลำโพงยี่ห้อ Sherman บ้าง ลำโพงยี่ห้อนี้เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆเลย และก็ยังมีproduct ใหม่ที่ออกมาในวันนี้และเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟัง สิ่งที่อยู่ในคลิปนี้มีชื่อว่า Sherman รุ่น BS-3 ครับ สิ่งที่ทำให้คุณอึ้งกิมกี่นั่นคือเรื่องราคาครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมพูดราคาไปแล้วเนี่ย คุณช่วยอึ้งเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม เพราะว่าเขาขายอยู่เพียงแค่ตัวละ 1,990 บาท ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ 2 ตัวเป็นรูปแบบฟังเป็นคู่หรือว่าสเตอริโอเนี่ยผ่านรูปแบบ Bluetooth TWS คุณจ่ายไปเลยครับ 4,000 ทอน 20 สีที่อยู่ตรงหน้าของผมนี้จะเป็นแนวแบบเขียวเข้มๆ เหมาะกับคนเอาไปแคมปิ้งตามต่างจังหวัดมากๆ รวมถึงก้านจับเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันครับ แต่เป็นแบบผิวมันเงานั่นเอง นี่คือสีน้ำเงินครับ หรือว่าบางเจ้าอาจจะเรียกว่าเป็นสีครามท้องทะเลนะครับ ซึ่งแน่นอนว่างานดีไซน์คล้ายกันครับ ตรงก้านจับจะเป็นสีแบบเงาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว body เองเป็นสีด้าน บริเวณที่เป็นซับวูเฟอร์นะครับเนี่ยนี่จะมีความเด้งๆ เวลาเราเปิดเพลงดังๆหน่อย หรือว่ามีเบสค่อนข้างกระหึ่มหน่อยเนี่ย ตรงนี้ก็จะกระเพื่อมกระเพื่อมและมีไฟ LED หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบที่เป็นสีสันอยากได้เป็นสีพื้นนะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย แต่บริเวณตรงก้านจับเนี่ยจะออกเป็นสีเงินๆหน่อยนะครับ จะไม่ได้เป็นแบบว่าดำคล้ายๆกับตัว body ซะทีเดียว เขาจะมีเป็นสติกเกอร์นะครับ QR code แล้วก็ Line แอดให้เราสามารถ add เข้าไปนะครับ พูดถึงในเรื่องของการรับประกันหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆ ได้นะครับ สิ่งถัดมาครับนี่คือเขาจะมีเป็นเอกสารภาษาไทยนะครับ เป็นคู่มือนั่นแหละว่าง่ายๆ เชื่อมต่ออย่างไรปุ่มกดใช้งานอย่างไร เรามาดูสายสัญญาณต่างๆนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เริ่มตั้งแต่สายอันแรกครับ เป็นสาย mini jack 3.5 มิลลิเมตรความยาวสายเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ ถ้าเกิดว่ายาวไม่พอคุณก็สามารถไปหาซื้อสายตามท้องตลาดได้เลยทั่วๆไปนะครับ อันถัดมานะครับ2เส้นนี้เนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ยจะเป็น USB Type C to USB Type C ครับอันสุดท้ายจะเป็น USB Type C to USB Type A ถ้าเกิดว่าใครแบบต้องลากสายจากปลั๊กมาอ่ะประมาณนี้ถือว่าไม่ได้ยาวมาก ประมาณสักไม้บรรทัด 2 อันต่อกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองลำโพงตัวนี้ผ่านหน้าจอครั้งแรก คุณก็อาจจะคิดว่ามันอาจจะหนักครับ เพราะว่าด้วยรูปทรงดีไซน์ที่เราคุ้นตาเนี่ยส่วนใหญ่หยิบปุ๊บจะต้องเกร็งข้อมือประมาณหนึ่งแต่ตัวนี้ครับเบามาก เบาแบบเบาจัดๆจริงๆครับ ถ้าดูตัวเลขจะอยู่ที่ 1.85 กิโลกรัม ถ้าเกิดว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยเขาแถมเป็นสายคล้องไหล่ แบบเป็นตัวหนีบเข้ากับก้านตรงนี้ แล้วก็สามารถสะพายข้างได้เนี่ย ผมว่าจะ work กว่านี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ driver ลำโพงมา 2 ข้างครับ โดยที่ข้างหนึ่งเนี่ยจะมีกำลังขับอยู่ที่ 10 วัตต์ 2 ข้างกำลังขับรวมคือ 20 วัตต์นั่นเอง เราจะเห็นเลือนๆลางๆว่าด้านในเนี่ยจะมีดอกลำโพงขวาอันเบลอแล้วก็ซ้ายอันเบลอตรงกลางเนี่ยเหมือนว่าเขาจะเว้นว่างเอาไว้ โดยที่ขนาดของดอกลำโพงจะอยู่ที่ 3 นิ้วนั่นเองครับ เอาเป็นว่าเรามาไล่เรื่องปุ่มกันเลยดีกว่าว่าแต่ละปุ่มทำงานอย่างไร เวลาจะปิดจะเปิดลำโพงตัวนี้นะครับ กดปุ่มตรงกลางที่เป็นกลมๆตรงนี้ แต่กดแบบไหนล่ะค้างหรือว่ากดแป๊บเดียวเดี๋ยวดูกันนะ กดแบบสั้นๆลองดูสิ ถ้าเกิดว่ากดสั้นๆไม่เปิด ลองกดปุ่มตรงนี้ค้างเอาไว้ประมาณ 2 วินาที ปั๊บ ลำโพงก็จะเปิดขึ้นนะครับ ไฟสถานะแบตเตอรี่ดูได้จากซ้ายมือนะครับ ซ้ายสุดเลยนะ ตรงนี้จะมีไฟกลมๆ ในกรณีที่เราเชื่อมต่อมือถือเครื่องที่ 1 เอาไว้ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนเครื่องก็ใช้วิธีง่ายๆเลย คือให้กดปิด Bluetooth จากมือถือเครื่องที่ 1 แล้วก็เอามือถือเครื่องที่2เนี่ยเอามาต่อ Bluetooth ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เอาล่ะปุ่มถัดมานะครับ เราจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวลบแล้วก็บวก นี่คือเพิ่มเสียงลดเสียง ข้างกันนะครับเป็นสัญลักษณ์ตัว play นะครับก็คือสามารถสั่งหยุดเพลงแล้วก็เล่นเพลงได้ แต่จะไม่มีปุ่ม pause แยกออกมานะ play กับ pause จะรวมอยู่ในปุ่มเดียวกัน ถัดมานะครับที่เป็นสัญลักษณ์เลข 8 ที่นอนหลับอยู่ หรือว่า Infinity และมีสัญลักษณ์บวกเนี่ยมันคือการสั่งเพื่อให้เชื่อมต่อกับลำโพงอีกตัวหนึ่ง ราคา 1,990 อ่ะรองรับการเชื่อมต่อลำโพงคู่ครับ และการเชื่อมต่อลำโพงคู่ตรงนี้ไม่ใช่ Bluetooth แบบทั่วๆไปที่เป็น mono แต่เป็น Bluetooth แบบ TWS หรือว่าเป็นสเตอริโอในตัว เพลงนั้นดีไซน์มาให้มีการเล่น LR เล่น balance เนี่ยเราก็จะได้มิติตรงนี้อย่างชัดเจนโดยการใช้ลำโพงไร้สายแบบคู่ ตัวเครื่องที่เป็นแม่ข่ายนะครับ กด 1 ครั้ง ได้ยินเสียงตู่ดูดแสดงว่าพร้อมแล้ว อีกเครื่องหนึ่งเราก็ไปกดเปิดก่อนครับ แล้วก็กดไอ้เลข 8 นอนหลับอีกครั้งหนึ่ง การจะต่อจากลำโพงเครื่อง A ไปเครื่อง B ต่อเร็วมาก และไม่จำเป็นต้องกดพร้อมกันด้วย คือคุณกดแม่ข่าย1ครั้ง กดลูกข่าย1ครั้ง แล้วมันจะตุดุ้งกันเอง แต่สิ่งที่ทำไม่ได้คือ ถ้าเกิดว่าคุณมีตังค์สักประมาณ10,000และอยากจะได้ลำโพงหน้าตาแบบนี้ต่อกันไปสัก 5-6 ชุด อย่างเช่น ตอนนี้ผมมีลำโพง 3 ตัว ไอ้2ตัวนี้ต่อกันเสร็จแล้ว แล้วลำโพงตัวที่3เนี่ยขอเข้ามาแจมหน่อยได้ปะขอแบบว่าไม่ต้อง TWS ก็ได้ขอแค่ต่อแล้วฟังได้เนี่ย อยากเอามาต่อล้อมเป็นวงกลมสำหรับเชอร์แมนรุ่นนี้ทำไม่ได้ครับ
This is stereo. And this is Dolby Atmos. Dolby Atmos can build worlds of sound to tell any story. It catches all the little details. Puts you in the center of the action.
ตัวที่กำลังต่อกับสมาร์ทโฟนของเราอยู่เนี่ยจะเป็นข้างที่เป็นตัว L หรือว่าข้างซ้ายนะครับและตัวที่เราเพิ่งเชื่อมต่อเข้าไปใหม่ผ่านระบบ TWS เนี่ยจะเป็นข้างขวา เพราะฉะนั้นใครอยากจะวางลำโพงให้ถูกทิศถูกทาง ก็จำเอาไว้ว่าแม่ข่ายจะต้องอยู่ข้างซ้ายของผู้ฟังนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าใครซีเรียสขนาดว่าซ้ายต้องซ้ายจริงๆ ขวาต้องขวาจริงๆ ก็ไปหาโต๊ะมาสักตัวหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ตั้งให้ตรงในระดับหูของเราเนี่ยก็เทียบเท่าที่จะเป็นลำโพงมอนิเตอร์ดีๆได้เลยนะเนี่ย เอาล่ะ เรื่องถัดมาครับที่อยากจะพูดให้ฟังก็คือเรื่องของไฟ RGB ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ คุณจะสังเกตว่าเนี่ยตอนที่เราทำการลิงก์กันผ่าน TWS นะครับไฟเขาก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ แต่ถามว่าเขาลิงก์กันไหมว่าจะกระพริบพร้อมกันหรือปิดเปิดพร้อมกันเดี๋ยวเรากดปุ่มให้ดูแล้วกัน อุ้ยลิงก์กันด้วยนะ ผมกดผ่านเครื่องลูกนะเมื่อกี้เดี๋ยวลองกดผ่านเครื่องแม่ให้ดู ก็ปิดก็เปิดพร้อมกันเห็นไหมเดี๋ยวผมลองเปิด sample เสียงสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูซิว่าไฟจะกระพริบตามเพลงหรือเปล่า
เสียงทดสอบโดย iNewch
ไม่ใช่ว่ามีการกระแทกปึ้งปังปึ้งปังตาม waveform แล้วไฟจะกระพริบแบบพึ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 บแบบเท่ๆนะครับ จะเห็นว่าการกระพริบของเขาเนี่ยบางครั้งมันไม่ตรงกันนะครับ อันนึงฟ้าไปแล้วอันนึงอีกม่วงนึงมันเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย ไฟตรงเนี้ยเราไม่สามารถจะเปลี่ยนได้นะว่าอยากจะให้กระพริบติดค้างหรือค่อยๆเปลี่ยนสี หรือจะเป็นแดงอย่างเดียวเขียวอย่างเดียวอันนี้ทำไม่ได้ครับ เราสามารถทำได้เพียงแค่ปิดกับเปิดไฟเท่านั้นผ่านปุ่มสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไอ้จุดรูเล็กๆเนี่ยเห็นไหมตรงนี้กลมๆเล็กๆ ตรงนิ้วชี้ มันคือไมโครโฟนครับคุณผู้ชมลำโพง 1,990 มีไมโครโฟนในตัวด้วย มีไว้ไม่ใช่ไว้ใช้อัดเสียง แต่มีไว้เพื่อสมมุติครับ คุณกำลังฟังเพลงอยู่ แล้วมีคนโทรเข้ามาเคอรี่จะส่งของครับคุณลูกค้าบ้านเลขที่ไหน ปกติก็ต้องเอามือถือมา แล้วก็ปิด Bluetooth ก่อน แล้วก็ค่อยคุยฮัลโหล บ้านเลขที่นี้เข้ามาได้เลย มันก็จะเสียอรรถรสในการฟังเพลง เพราะว่าเวลาเราวางสายเสร็จก็ต้องมาต่อ Bluetooth ใหม่ ก็อาจจะดูเสียเวลาครับ ทีนี้เราสามารถรับสายแล้วก็คุยใกล้ๆกับลำโพงได้เลย
และนี่ก็คือตัวอย่างเสียงที่ได้จากไมโครโฟนที่อยู่กับตัวลำโพง Sherman เฮ้ย Sherman นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนโทรเข้ามาที่โทรศัพท์ของเราจริงๆเนี่ย เราเลือกที่จะปิด Bluetooth แล้วคุยกับมือถือตรงๆ หรือไม่ต้องทำอะไรเลยครับ กดรับที่ตัวลำโพงแล้วก็คุยอยู่ใกล้ๆลำโพง ห่างสักประมาณเมตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะรับเสียงได้อย่างชัดเจน แต่จะชัดพอหรือเปล่าเนี่ยให้คุณผู้ชมตัดสินใจกันเอาเองจากตัวอย่างนี้นะครับ เปิดเพลงลำโพงก็อยู่ที่หนึ่งมือถือก็อยู่อีกที่หนึ่งแล้วเราจำเป็นจะต้องรับสาย ลองใช้ฟีเจอร์นี้ดู ผมว่าดูมีประโยชน์ดีนะ
เมื่อเราเชื่อมต่อ Bluetooth กับมือถือและลำโพงอยู่เนี่ย มีใครโทรมาอยากรับสายให้กดปุ่ม Play ตัวนี้นะครับ รับสายกด Play วางสายหรือปฏิเสธสายกดตัว M ตรงนี้นะครับ สมมติว่ามือถือเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้อยู่แถวแถวลำโพง คืออยู่คนละส่วนอยู่คนละฝั่ง แต่เราอยากจะสั่งให้ลำโพงอ่ะเปิดเพลงตามใจฉัน ให้เรากดปุ่ม Play อันนี้นะครับค้างเอาไว้ แล้วที่ตัวมือถือเนี่ยก็จะขึ้นเป็น Assistant แบบนี้ แต่เราจะใช้ฟีเจอร์นี้เนี่ยในการเปิดเพลง กดค้างไว้เลยนะ เปิดเพลง So Cool สมมติว่าผมเปลี่ยนไปเป็นชื่อเพลงแล้วกัน เปิดเพลงซากอ้อย เอาล่ะ เรามาดูต่อเรื่องของพอร์ตกันหน่อยดีกว่าไม่พูดไม่ได้ครับสำคัญนะตรงนี้ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นฝาปิดรูปแบบซิลิโคนกันน้ำเข้าด้วยนะ แล้วก็จะมีตัวอักษร USB DC 5 โวลต์แล้วก็ AUX นะครับ OX AUX UC AUX เนี่ยมาอีกแล้วอ่ะเราเห็นว่าแรกสุดจะเป็น USB Type A นะครับ ตรงนี้ใช้สำหรับการต่อพวกแฟลชไดรฟ์หรือพวก card reader ในการอ่านไฟล์ MP3 แต่ว่าข้อจำกัดก็คือปกติแล้วเนี่ย USB Type A ของรุ่นที่เราคุ้นตา เขาสามารถที่จะลากสายมาเสียบพวกสมาร์ทโฟนได้เพื่อใช้ชาร์จมือถือใช่ไหมแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย USB Type A ใช้สำหรับการอ่านไฟล์จากแฟลชไดรฟ์แล้วก็ card reader อย่างเดียวนะครับ ถัดมาครับด้านข้างกันเป็น mini jack 3.5 มิลลิเมตรหรือเรียกในนาม Line In หรือ AUX UC AUX ก็ได้นะครับ รับเสียงจากอุปกรณ์อื่นทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็พอร์ตต่อมานะครับเป็นพอร์ตชาร์จ USB Type C ตัวนี้เขาให้สายมาอยู่แล้วนะครับ คือ DC in นั่นเอง แล้วก็ปิดท้ายเนี่ยมันคือรูสำหรับการรีเซ็ตลำโพง ก็อาจจะต้องหาอะไรมาจิ้มหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะรีเซ็ตตัวเครื่องเป็นค่าโรงงาน มีเป็นยางกันลื่นนะครับ เป็นลักษณะกลมๆขนาดไม่ใหญ่มาก อยู่ที่ด้านล่างของตัวเครื่อง จากการทดลองทดสอบแล้วเปิดดังๆนะครับ เปิดแบบดังสุดเลย ตัวลำโพงไม่แดนหนีไปไหน ก็ยังคงอยู่กับที่อยู่กับโต๊ะตลอดเนี่ยแหละคือมันไม่ดิ้นลงน้ำตกหนีไปไหนหรอกนะเอาล่ะเรื่องถัดไปครับ เราจะเข้าสู่เรื่องของเสียงที่ได้แล้วนะครับ รีวิวลำโพงก็ต้องพูดเรื่องนี้นะ แต่ว่าเราอยากพูดทุกเรื่องไงมันเลยยาวหน่อยก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงตอนนี้นะ ถือว่าเป็นพระคุณมากเลย เพราะเราเตรียมข้อมูลมาประมาณ100หน้า A4 ได้ โอเค สิ่งที่ต้องพูดให้ฟังคือราคานี้ ไม่มีแอปพลิเคชันนะ เวลาคุณต่อกับมือถือเนี่ยไม่มีแอปให้โหลด ไม่มีแอปให้แต่ง ไม่มีแอปให้ปรับนะ คือมันก็จะเป็นลำโพง pure ๆต่อ Bluetooth เฉยๆเลย แล้วก็ที่ตัวลำโพงเองเนี่ยไม่ได้มีปุ่ม EQ มาให้ ปกติจะมีแบบปุ่ม EQ ให้เราเปลี่ยนโหมดง่ายๆ สัก 3 เสียงอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยเขาตัดทิ้งเลยนะครับ มันก็ฟังได้แบบทั่วๆไปเด่นชัดแบบที่ไม่ต้องปวดกระบาลนะครับโอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องเสียงที่ได้เป็นความรู้สึกส่วนตัวพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากเสียงที่ได้ผ่านการเปิดด้วยสมาร์ทโฟนจาก iOS หรือว่า Apple กันก่อนเลยดีกว่า พูดง่ายๆ เปิดจาก iPhone นี่แหละ เปิดจาก iPad นี่แหละ คือมือถือของเขาเนี่ย มันจะไม่ได้มีระบบเทคโนโลยีเสียงอะไรมาเลย Dolby ก็ไม่ได้ใส่มา ระบบ EQ ก็ไม่มีมาให้ปรับแต่ง ความรู้สึกที่ผมสัมผัสได้เนี่ยเริ่มจากย่านที่เด่นที่สุด คือย่านเสียงกลางครับ ย่านเสียงนี้เองเนี่ยมันจะพุ่งไกลเลย มันจะเด่นมากกว่าชาวบ้านนะครับ พวกเสียงร้องกีตาร์ overdrive กีตาร์โซโล่กีตาร์โปร่งเนี่ยได้ยินชัดมากๆนะครับ ถัดมาครับเป็นย่านเสียงที่มีความเด่นชัดลดลงมาประมาณหนึ่งนั่นก็คือเสียงแหลม ซึ่งเสียงแหลมที่ได้เนี่ยยังคงได้ยินเสียงซิบซิบจาก hi-hat หรือว่าเป็นเสียงมาจากกลองอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าเสียงแหลมตรงนี้ไม่แสบหู เสียงที่ออกมาจากนักร้องนะครับก็ยังคงมีความชัดเจนใสกลิ้งประมาณหนึ่งอยู่ คราวนี้ปิดท้ายด้วยย่านเสียงต่ำหรือว่าย่านเสียงเบส รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีความบางของย่านนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ อาจจะเสียงเบสเสียงทุ้มไม่สู้กับพวก Party Box เพราะว่ามันคนละรูปแบบกันนะเบสที่ได้ยินเนี่ยมันอาจจะไม่มีความขนาดแบบว่า punch ผู้ฟังเลยขนาดนั้น ไม่มีความแบบตึบตึบหูอะไรขนาดนั้น แต่สำหรับเพลงฮิปฮอปรีมิกหรือว่าเบสแบบ 808 ที่มาจากการ sample เสียงหรือมาจาก synth อะไรอย่างเงี้ยจะชัดเจนมากขึ้นเมื่อคุณเปิดดัง 70% ขึ้นไป รวมๆแล้วผมว่าเปิดฟังชิลๆเนี่ยสบายมาก แต่จากการทดลองแล้วเนี่ยเปิดดังแบบดังมากๆเนี่ยเสียงไม่แตกซ่านนะครับลำโพงไม่แตกคือยังดังชัดเจนอยู่ ซึ่งถือได้ว่า driver เสียงของเขาทำออกมาได้ดี เราก็มีการทดสอบอีกครับว่าเราจะเปิดผ่าน Android ครับ แต่ Android ที่ผมใช้ในที่นี้เนี่ยเขาจะมีระบบเสียง Dolby Atmos ติดมาให้ ส่วนใหญ่จะอยู่ในมือถือของไม่ Samsung ก็ Xiaomi Redmi อะไรประมาณนี้ Poco อะไรเงี้ยจะนิยมใส่มานะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถเปิดปิด EQ ได้ ปรับแต่ง EQ ได้ตามใจ custom ย่านเสียงได้ชอบเสียงไหน ปรับได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยถือว่าเป็นข้อดีครับ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมคือความ punch ความแบบกระแทกผู้ฟังอ่ะมันมากขึ้น จากที่ตอนแรกอ่ะมันแทบไม่มีเลยนะครับ แล้วก็เสียงเบสเนี่ยเด่นชัดขึ้นมาอย่างชัดเจน ส่วนใครที่ชอบย่านไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยคุณก็สามารถปรับแล้วก็ปวดกระบาลเองได้เลยผ่านการใช้มือถือ Android ที่มี Dolby Atmos แต่แน่นอนครับในเรื่องของการทดสอบ ผมมักจะมีสิ่งที่คุณได้สัมผัสกับหูตัวเองได้แน่นอนนั่นก็คือ ผมจะเอาไมโครโฟนครับไปจ่อให้ฟังอย่างชัดเจนเลยว่า เปิดจาก iPhone เสียงเป็นแบบนี้ เปิดจาก Android แล้วเปิด EQ ปรับแต่ง EQ มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่ง part นี้ผมแนะนำครับให้คุณกดหยุดแล้วไปหาหูฟังดีๆ มาสักอันนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ อย่าเปิดฟังจากลำโพงคอม อย่าเปิดฟังจากลำโพงมือถือ เพราะ part นี้ผมตั้งใจ อยากจะให้คุณเห็นความต่างจริง ๆ ก็ลองให้เพื่อนผมอะเชื่อมต่อกับลำโพงตัวนี้ แล้วก็ให้เขาเปิดเพลงให้ฟังเลยนะครับ ผมก็เลยขอดูหน่อยว่าเปิดดังอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ ส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือใครก็ตาม ไม่มีใครเปิดดังกว่า 50% เลยครับ เป็นเพราะว่าความดังในระดับประมาณสัก 30 เป็นค่ามาตรฐานที่เราใช้เปิดฟังเพลง ส่วนใครจะเปิดดังกว่านี้ผมรู้สึกว่ามันดังมากเกินกว่าที่เราจะนั่งคุยกันตามวงน้ำสีอะไรประมาณนี้นะครับ ผมอ้างอิงง่ายๆแบบนี้นะครับ ตอนที่ผมไปกางเต็นท์ที่เชียงใหม่เนี่ย พื้นที่หรือว่าลานกางเต็นท์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะงดใช้เสียงดังๆกัน เขาก็คุยกันได้นะครับ หรือจะต้มมาม่ากินหมูกระทะอะไรเงี้ยทำได้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงประมาณสัก2 ทุ่มไปต้นไปเนี่ย เสียงรูดซิปอ่ะยังถือว่าดังเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟังเพลงจริงๆเนี่ย คุณลองเอารุ่นเนี้ยไปเปิดแค่ขีดเดียวอ่ะ แค่นั้นน่ะก็ดังมากพอสำหรับคนที่เอาไปกางเต็นท์แล้วนะครับ อย่างคลิปตัวอย่างเนี่ยเรากางเต็นท์กันอยู่ที่ริมน้ำตก เราก็เลยเปิดสู้เสียงน้ำซะหน่อยไม่งั้นเปิดเบาไปคงจะไม่ได้ยิน ในที่นี้เนี่ยผมเปิดดังอยู่สักประมาณ 30-40% ก็ถือว่าดังมากแล้วนะครับ
เอาฝาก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 
ไม่รู้ทำไมต้องทำยังไง สุดท้ายก็เธอจะรัก อยากรู้ ต้องทำยังไง ช่วยเปิดหัวใจ ให้ฉันเข้าไปได้ไหม
เอาล่ะเรื่องท้ายๆแล้วครับไม่มีเรื่องอื่นที่จะให้พูดมากกว่านี้แล้วนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีการแปะเอาไว้ด้านใต้นะครับว่าเขาให้แบตมาอยู่ที่ 1,800 มิลลิแอมป์นะครับสามารถใช้ได้ต่อเนื่องอยู่ที่ 2-3 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับความดังที่คุณเปิดซึ่ง 2-3 ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับไม่ครอบคลุมระยะเวลาในการปาร์ตี้ในคืนคืนหนึ่งเพราะว่า เราเนี่ย ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตีหนึ่งเราอาจจะเลิกดื่มแล้วเราอาจจะนั่งชิลๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็กินระยะเวลาไปมากกว่า 6 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับคุณผู้ชมก็ไปหา power bank มาสักอันหนึ่งแล้วก็ต่อสายชาร์จด้านหลังเนี่ยแหละหรือไม่ก็หาอะแดปเตอร์มือถือนะแล้วก็จิ้มสาย Type C ชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้ไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับการกันน้ำของเขาเนี่ยเป็นรูปแบบ IPX5 นะครับเหมาะสำหรับเอาไปฟังริมชายหาดหรือล่าสุดเนี่ยผมเอาไปเที่ยวเชียงใหม่ช่วงนี้หน้าหนาวใช่ไหมตอนที่ผมอยู่เชียงใหม่เนี่ยแล้วเรากางเต็นท์กันใกล้ๆริมน้ำตกพบได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมีน้ำค้างลงหนักมากๆนะครับซึ่งนั่นน่ะทำให้ลำโพงก็เปียกเช่นเดียวกันครับแต่ถ้าเกิดว่าลำโพงตัวนี้กันน้ำ IPX5 คุณก็ไม่เห็นต้องกลัวเลยว่ามันจะพังหรือเปล่ากลัวว่าคุณจะเป็นหวัดหรือเปล่าอย่างง่ายซะกว่าเอาล่ะเก็บข้อมูลมาเล่าให้ฟังผมว่าน่าจะครบถ้วนนะถ้าเกิดว่าผมตกหล่นส่วนใดไปอยากถามอยากรู้เพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับถามด้านดีถามด้านข้อติติงถามได้หมดเลยครับผมไม่โกรธหรอกเอาไว้ว่าทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้นะครับกับลำโพงยี่ห้อ Sherman 1,990 บาทสิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมทำตามขอข้อเดียวเลยอย่าซื้อตัวเดียวครับซื้อทั้งทีซื้อเป็นคู่ครับคู่หนึ่ง 4,000 ทอน 20 โคตรถูกแล้วเสียงเนี่ยผมกล้าการันตีเลยนะครับว่าดีอยู่ในระดับสมราคาไม่ใช่เสียงที่มาออกมาเป็นลำโพงกระป๋องกระแป๋งอ่ะไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนดูแล้วอยากลองด้วยตัวเองไม่ยากครับตอนนี้เขามีวางจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับตามห้างชั้นนำคุณลองไปถามได้เลยไม่ว่าจะเป็น Power Buy นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมไป search มาเนี่ยมีในห้างแบบชื่อดังต่างๆนานาเขาขายในออนไลน์อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปลองคุณก็ขับรถบึ่งไปได้เลยแล้วก็ไปขอลองที่หน้า shelf คุณหาเซลล์ให้เจอแล้วก็บอกเขาว่าขอต่อกับมือถือตัวเองเพราะอย่างที่บอกว่า Android กับ iPhone เสียงที่ได้มันต่างกันคนละโลกคนละเรื่องคนละราวเลยมีทั้งเสียงที่ดีไฟ RGB ขาดอย่างเดียวเรื่องแอปเนี่ยแหละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารุ่นหน้ามีแอป แล้วก็มี EQ ในตัว เอามาให้ใช้พร้อมเสร็จสรรพ เดี๋ยวจะมารีวิวกันอีก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วมาเจอกันใหม่เมื่อมีลำโพงแบบนี้ที่น่าสนใจอีกสำหรับใครที่อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษ เม้นต์กันเข้ามาไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับแล้วเราจะพูดอะไรอีก แล้วมาเจอกันใหม่ว่ามีลำโพงที่น่าสนใจก็ครบแล้วนี่ว่าไปแล้วครับ สวัสดีครับ